ประวัติหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม พระเกจิดังแห่งอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท หลวงพ่อกวยชุตินทโร เดิมชื่อเด็กชายกวยปั้นสน เกิดเมื่อวันที่สองพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ปีมะเสง เป็นบุตรของนางตวน นายตุ้ยเดชมา บิดาพาไปเรียนหนังสือวิชาภาษาขอมและบาลีกับหลวงปู่ขวดวัดบ้านแค เมื่อเรียนหนังสือจนแตกฉานแล้ว บิดาก็ได้ส่งมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดพร้าว ตำบลดอนกำ อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท ภายหลังออกมาช่วยบิดามารดาทำไร่ไถนา เมื่อถึงวัยอุปสมบทท่านได้พูดเปรยกับบิดามารดาว่า ถ้าได้บวชจะบวชไม่สึกเมื่อท่านได้บวชเรียน บิดามารดาพาไปอุปสมบทที่วัดโบสถ์ตำบลโพงาม อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท มีฉายาว่าชุตินทโรแปลว่าผู้ตัดกิเลส โลกนี้มีแต่ความวุ่นวายของโลก หนักไปด้วยกิเลสตัณหาคือโลภโกรธหลงทั้งสิ้น ถ้าท่านผู้ใดตัดกิเลสตัณหาได้ก็จะถึงซึ่งฝั่งพระนิพพาน พระอุปัชฌาย์คือพระชัยนาถมุนี ท่านถือคำสอนของหลวงปู่ขวด ไม่ขอจัดงานบวชให้ยิ่งใหญ่ โดยถือคติจากหลวงปู่ขวดว่า พระเทศก็ต้องรู้จักเวลา ผู้ศรัทธาก็ต้องรู้จักกำลัง หลวงพ่อกวยมีชื่อเสียงด้านการเทศ บางคนฟังนั่งร้องไห้ ชื่อเสียงการเทศของหลวงพ่อกวย จึงเป็นที่โด่งดัง หลวงพ่อกวยยังไปเรียนวิชาการแพทย์กับหมอเขียนเป็นแพทย์แผนโบราณ ในสมัยนั้นมีไข้ทรพิษระบาดที่บ้านโคกช้าง นอกจากนี้หลวงพ่อกวยยังได้เรียนปริยัติธรรม และวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อศรีวัดพระปราง รวมถึงไปจำพรรษาอยู่วัดหนองตาแก้ว ตำบลโคกช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีอยู่หนึ่งพรรษา ท่านได้ศึกษาเรียนรู้วิชาทั้งการแพทย์วิชาทางศาสนาวิชาอาคม และการทำของขลังกับพระเกจิอาจารย์ดังหลายท่าน เช่นหลวงพ่อเท่า หลวงพ่ออิ่ม หลวงพ่อเดิมเป็นต้น ก่อนจะกลับมาจำพรรษา และเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านแคหรือวัดโฆสิตารามในปัจจุบัน ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและสงครามอินโดจีน ลูกศิษย์ลูกหานิยมมาให้หลวงพ่อกวยสักยันต์ จึงมีชื่อเสียงโด่งดังมาก สำนักสักยันต์เปิดทั้งกลางวันกลางคืน กระทั่งพุทธศักราช สองพ พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ท่านได้เข้าทำการรักษา เนื่องจากมีอาการเจ็บป่วยด้วยโรคขาดสารอาหาร ก่อนกลับมาอยู่ที่วัดเช่นเดิม อีกหนึ่งปีให้หลังจากอาการเจ็บป่วย ท่านก็ได้ระบุวันมรณภาพของตนเองไว้ ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งในท้ายที่สุด ท่านได้มรณภาพในเช้าวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สิริอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ห้าสิบสี่ พรรษา หลังท่านมรณภาพ ลูกศิษย์ของท่านมีคาถาบูชาหลวงพ่อกวย ท่องไว้ดังนี้ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโตชุตินทโร นะโมพุทธายะ นะสิวังพรหมา มะอะอุ อย่าอดอย่าอยาก อย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร พระเครื่องหลวงพ่อกวยที่มีชื่อเสียงได้แก่ พระสมเด็จปรกโพ พระสมเด็จแปดม่าน เหรียญรุ่นแรกเนื้อทองฝาบาทพุทธศักราช สองห้าศูนย์สี่ มีดหมอตะกรุดผ้ายัน เหรียญหลังยันนุมาน เหรียญรูปเหมือนหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้า พุทธคุณที่โดดเด่น เรื่องงานและโชคลาภรวมไปถึง เรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยม คำสอนของหลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดโฆสิตารามอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทคือ ขอศิษย์ทั้งหลายจงอย่าอดอย่าอยาก อย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขา เพื่อเป็นคำสอนให้ศิษย์ได้มุ่งมานะทำสัมมาอาชีพ ไม่กลัวต่ออุปสรรคใดๆ ประวัติหลวงพ่อกวยชุตินทโร และพุทธคุณกลายเป็นตำนาน และเรื่องเล่าขานกันปากต่อปาก จนปัจจุบันแม้ว่าท่านจะมรณภาพแล้ว แต่ก็ยังมีผู้ที่สนใจเลื่อมใสศรัทธา และลูกศิษย์ทั่วไทย เดินทางเข้ามากราบไหว้รูปปั้น และสังขารหลวงพ่อกวยในโลงแก้ว ตลอดจนเช่าวัตถุมงคล ที่วัดโฆสิตารามอย่างไม่ขาดสาย